สวัสดีครับกลับมาพบกับอาจารย์น็อตอีกครั้งนะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ครับ การเงินสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้มงลงนะครับดีงามพระรามแปดโชคลาภเงินทองเนี่ยเดินเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยแหมน่าอิจฉาคนที่เกิดวันศุกร์จริงๆเลยนะครับพระดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือพระอังคารจรเป็นเกษตราธิบดีหยิบจับอะไรในช่วงนี้คุณก็ดูเข้าทีไปซะหมดเพราะดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเป็นเอกนรเกณฑ์ซึ่งก็ถือได้ว่ามีตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆครับคุณต้องอยู่อย่างนี้ครับว่าในช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวศุกร์โคจรวิปริตตลอดเวลาเลยนะครับมนนะครับหยุดนิ่งอยู่กับที่เป็นระยะเวลายาวนานตอนนี้ท่านเดินโคจรเป็นเกษตราธิบดีแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในเรือนการเงินดาวพระอังคารเจ้าเรือนการเงินตอนนี้ก็โคจรเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีถือว่ามั่นคงนะคนที่เกิดวันศุกร์คุณต้องตื่นรู้ได้แล้วนะคนที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการพ่อค้าแม่ค้าคุณต้องตื่นตัวคุณต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับในช่วงนี้ ใครที่รอข่าวคราวในเรื่องของการเงินอยู่คุณมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ส่งท้ายปีอย่างแน่นอนครับช่วงนี้จะขาดไม่ได้เลยนะครับต้องมูให้สุดคุณต้องมีองค์อนาถปิฎกมหาเศรษฐีรุ่นเศรษฐีครองเมืองเป็นพลวัตปัจจัยหนุนเสริมเปลี่ยนแปลงดวงชะตาให้บังเกิดโภคทรัพย์โภคสมบัติครับการงานสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นั้นคุณมีความเป็นมืออาชีพครับปัญหาที่มีสร้างวีรบุรุษได้เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวพระราหูนะครับโคจรเป็นอริต่อดวงชะตาประกอบกับดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนภพสัชชะและอริโคจรเล็งดวงชะตาในความมืดย่อมมีแสงสว่างในปัญหาทุกๆปัญหาย่อมมีทางออกครับโอกาสดีๆจะเป็นของคุณอยู่นะครับคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทเปลี่ยนแปลงขึ้นไปอยู่ในจุดที่มันสูงขึ้นแต่คุณก็อย่าลืมนะการที่คุณอยู่ที่สูงก็ย่อมมีธุระภาระที่ต้องให้รับผิดชอบมากขึ้นเช่นเดียวกันเหนื่อยหน่อยแหละช่วงนี้นะครับแต่ก็คุ้มค่าบริวารอาจจะสั่งซ้ายได้ขวาสั่งขวาได้ซ้ายอยู่บ้างคุณต้องเข้าใจนะครับว่าในสภาวะนี้มันเป็นแบบนี้คุณต้องบอกในจุดบอดของเขานะครับแต่ต้องใช้หลักจิตวิทยากับคนรอบตัวโดยเฉพาะบริวารบางทีเนี่ยบอกทีด่าไปบอกทีด่าไป สรุปสุดท้ายเหมือนเดิมคุณต้องแสดงเหตุผลและความเข้าใจยืนอยู่ข้างๆแต่ไม่ได้เข้าข้างในสิ่งที่เขาคิดรับรองงานของคุณนั้นก็จะสำเร็จได้ถ้าคุณได้ใจบริวารครับผมและมงคลเสริมดวงชะตาในช่วงนี้นะครับก็ต้องหา เหรียญพระราหูนะครับรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตานะครับหลังดวงดีก็ได้หรือจะเป็นหลังจารึกดวงชะตาของคุณเองก็ได้เพื่อเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีแน่ๆนะครับคุณกำลังรอฟังในเรื่องของความรักอยู่นะสิครับอิจฉาจริงนะเนี่ยสำหรับคนที่มีความรักช่วงนี้คนมีคู่มีปัญหาเรื่องใดในช่วงนี้คุณผ่านได้หมดนะครับมีการกระทบกระทั่งกันบ้างมันเป็นเรื่องปกติเพราะดาวเจ้าเรือนปัตตานีก็คือดาวอังคารโคจรอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธคุณอย่าใช้อารมณ์นะมันเหมือนกับอะไรรู้ไหมมันเหมือนกับการที่สามีภรรยาสอนกันขับรถอะเป็นไงท้ายที่สุดตีกันตายคุณต้องใช้เหตุผลปล่อยวางจากเรื่องรอบตัวปล่อยวางจากการงานบ้างหาที่พักผ่อนหย่อนใจหาทริปปีใหม่เนี้ยว่าคุณจะไปเที่ยวไหนบ้างสำหรับคนโสดพรหมลิขิตนะช่วงนี้ได้ดูกันไหมเนี่ยพรหมลิขิตนะครับกำลังเข้มข้นกันอยู่เลยคุณจะเจอคนถูกใจนะครับหนทางยังอีกยาวไกลยังไม่ต้องรีบร้อนให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับผม สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ระมัดระวังนะครับน้ำหนักขึ้นแบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะดาวศุกร์เป็นตัวแทนของอาหารการกินความสุขศิลปะการใช้ชีวิตโคจรทับตัวเล็งกับดาวพฤหัสบดีประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่หมายถึงการ expand การขยายตัวความอุดมสมบูรณ์ ฝากเอาไว้ให้คิดก่อนจากกันในวันนี้คนทุกคนไม่ได้วิ่งเข้าเส้นชัยตลอดเวลาคุณควรที่จะยืนปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในสนามบ้างเพราะการพอยินดีชื่นชมในสิ่งที่คนอื่นเขาประสบความสำเร็จนั้นก็จะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับผมก่อนจากกันในวันนี้นะครับอาจารย์น็อตก็ต้องขอฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมพวกเราโหราศิษย์ฟันธงด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์น็อตก็ต้องขอลานะครับทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ